ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้ปล่อยรันได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องไปปิดนะครับ
สวัสดีครับ ก่อนจะชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าชอบก็กดแชร์ ถ้าแพ้ก็กด sub ก้าวแรกของผมขอหนึ่งพัน sub ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ inbox มาได้เลยนะครับ ผมทิ้งช่องทางติดต่อใต้ description ไว้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็
โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Bing Crypto นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้บอทสำหรับเว็บ get bitco นี่นะครับ .in นี่นะครับ ก็จะเป็นเว็บเก่านะครับที่เปิดมานานแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปล่อยบอทมาได้ช่วงแล้วครับ แล้วก็โดนปิดไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นการเคลมนะครับ เคลมแบบนี้นะครับ กดเคลมนี้แล้วก็ได้บิตคอยน์นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะครับ ก็ไปสมัครกันได้นะครับ แล้วก็วิธีถอนนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ withdraw ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ จะถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ สองหมื่น ซาโตซาโตชินะครับ แล้วก็ให้เราใส่กระเป๋าไปนะครับ แนะนำนะครับเป็น FaucetPay นะครับ เพราะว่าผมได้ใส่ Bitkub ไปนะครับ แล้วก็ถอนไม่ออกนะครับ ก็ขึ้นรอตลอดเลยนะครับ ผมได้ถอนมาหลายเดือนแล้วไม่เข้านะครับ ก็ลองเป็น FaucetPay ดูกันนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ สองหมื่น นะครับซาโตชินะครับ ให้ใส่กระเป๋า FaucetPay นะครับ แล้วก็ใส่ที่เราจะถอนนะครับ แล้วก็กด withdraw ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาเริ่มการใช้บอทนะครับ ทุกคนนะครับให้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปโหลดสคริปต์ตัวนี้มานะครับ ผมก็จะทิ้งสคริปต์นี้ให้ใต้ description นะครับ แล้วก็แตกไฟล์มาก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปโทรศัพท์แต่ละคนเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูไฟล์นะครับ ไฟล์ก็ชื่อ get bitcoin ตัวนี้นะครับ อ่าให้ทุกคนเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ค้างไว้ครับนี่สีฟ้านี่นะครับ แล้วก็นี่เปิดค้างไว้แบบนี้นะครับ Data ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะเป็น user agent นะครับ แล้วก็ cookie ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น get ไอ ดี นะครับ เอามาจากไหนนะครับ เอามาจากไหนใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ ส่วนตัวผมจะไม่ใช้ เอช ที ที พี Canary นะครับ เพราะว่าผมได้ใช้คุกกี้ในเว็บนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกใช้คุกกี้ในเว็บก็เข้าไปดูนะครับ คลิปที่สอนลงคุกกี้นะครับ ผมได้ทำการสอนลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้ ก็จะเป็นหน้าเว็บนี้นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะล็อกอินก่อนนะครับ โทษด้วยนะ โอเค กดล็อกอินตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ก็ใส่อีเมลเราไปเลยครับ ขออนุญาตใส่ password นะครับ แล้วก็แก้ captcha เรียบร้อยนะครับ แนะนำให้ติ๊กตรงนี้นะครับ เพราะว่า เราจะได้ เข้าสู่ระบบโดยที่ไม่ต้องมาล็อกอินอีกรอบนะครับ อ่าพอมาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนไปก่อนนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าพอเด้งอย่างนี้นะ ให้ทุกคนกดกลับไปอีกรอบหนึ่ง อ่าให้มันไม่อยู่หน้านี้นะครับ แล้วแล้วก็ กดไปหน้านี้หนึ่งรอบ ถ้ายังไม่เข้าหน้าเว็บนี้ให้ล็อกอินใหม่อีกรอบนะครับ เพราะว่ามันจะมีโฆษณาเด้งมาตลอดนะครับ ก็จะแก้จนกว่าจะถูก กดล็อกอินไปเลยครับ โอเคนะครับ พอมาหน้านี้ลองเลื่อนอีกรอบนะครับ เพื่อไม่ให้ มีโฆษณาเด้งรอบนะครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับ พอไม่มีปุ๊บนะครับ ให้เรา กดสามคลิปข้างบนนี้นะครับ กดสามคลิปข้างบนปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุด เดี๋ยวผมขออนุญาตจำบันทึกไว้ก่อน แล้วก็กดคุกกี้สีเหลืองนะครับ วิธีลงเหมือนเดิมนะครับ อยู่ใต้คลิปชั่นนะครับ ลงคุกกี้ตัวนี้นะครับ เรากดเข้าไปได้เลยครับ เราจะไม่ต้องใช้ เอ พี Canary นะครับ ขอโทษนะ อ่าโอเคนะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็จะเป็น user get นะครับ ก็ให้ก๊อปตัวนี้มาเลยครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับก๊อปมานะครับ ปึ๊บ แล้วเราเข้าไปใส่นะครับ ให้คลิก ตัว xx นี้ออกนะครับ แล้วกดวางครับ ดูลูกน้ำให้ดีๆนะครับ แล้วก็กดเซฟไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น คุกกี้นะครับ คุกกี้ก็จะใช้ตัว P นี่นะครับ ตั้งแต่ตัว P ยันเลขสอง ส่วนตัวผมจะเป็น เลขสองนะครับ ของใครเป็น เป็นอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ อ่ากรอบมานะครับ เป็นช่วงบรรทัดหนึ่งนะครับ เป็นช่วงข้ออ่าเราก็มามาประมาณนี้นะครับ เราก็คัดลอกไปครับ แล้วเราก็ ไปวางครับ ลบตัว x ออกเลยนะครับ อ่าวางไว้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไปก๊อปใหม่อีกรอบครับ ต่อมานะครับนี่ครับ get ไอ ดี นะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เราก็ก๊อปตั้งแต่ get ไอ ดี ไปเลยครับ ก๊อปไปครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ไปวางเหมือนเดิมครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็เป็นอัน ครบแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจลูกน้ำให้ดีๆนะครับ ตรวจให้ดีๆนะ เดี๋ยวบอทจะรันไม่ผ่านนะครับ แล้วเรากดเสร็จสิ้นไปครับ แล้วก็ ออกไปได้เลยครับ ต่อมาให้เราปิดหน้าเว็บตัวนี้ไว้นะ ปิดไว้นะครับ แล้วออกหน้าเว็บได้เลยครับ แล้วก็ ให้ทุกคนเข้า Termux ครับ สคริปต์อัปเดต Termux นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปชั่นนะครับ ส่วนตัวผมก็จะเริ่มตรงที่ cd นะครับ แล้วก็ไปก๊อปที่อยู่ของ ไฟล์นะครับ ก็เราก๊อปมานะ คุณสมบัติครับ แล้วก็กดคัดลอกนะครับ แล้วกดวางไฟล์ครับ อ่าแล้วก็ ls นะครับ รันด้วย php นะครับ bot dot php นะครับแล้วกด enter นะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ก๊อปไปเลยนะครับก๊อป เพื่อเราจะไปเอา password นะครับ อ่าก๊อปเสร็จ ให้ทุกคนเข้ามานะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อจะไม่ต้องยุ่งยากในการเปิด เบราว์เซอร์อีกตัวนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดมานะครับ จะสอนการเอา password ด้วยอะไรด้วยนะครับ เพื่อให้ทุกคนไม่งงนะครับอ่าแล้วกดแอปบอทเนี่ยครับ แล้วเราก็รอนะครับ รอ ประมาณสิบวินะครับ อ่าเรากดทีนะครับ ถ้ามาเด้งหน้านี้นะครับ หน้านี้ไม่ใช่นะครับ ให้เรากดออกไปครับ เรากดนี่นะครับ unlock อันนี้นะครับ มันจะเด้งลงมาข้างล่างนะครับ อ่าแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับ ลงมา อ่า แล้วเราก็มาแก้ captcha ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ skip ไปก่อนนะครับ อ่าแล้วกดสีเหมือนนี่ครับ <coughs> แล้วกดปิดหน้านี้ไปนะครับ มันเด้งมาอีกรอบ ให้ทุกคนนะครับ เด้งมาหน้านี้ก็ให้เลื่อนลงมาอีกครับ มันจะอยู่ข้างล่างครับนี่สิบวินี้นะครับ ให้ทุกคนรอครับรอ แล้วกด get link ไปครับ อ่า แล้วเด้งมางี้ให้ปิดเลยครับ กดอีกครับ แล้วปิดไปครับ กดรับ แล้วก็ปิดไปเรื่อยนะครับ จนกว่าหน้าจะเปลี่ยนนะครับ หน้านี้จะเปลี่ยนนะครับ กดไปเลยครับ อ่า ปิดครับ อ่า ปิดไปอีกครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าเปลี่ยนหน้าอย่างนี้ก็แปลว่าถูกต้องแล้วนะครับ นี่ครับ เป็น password นะครับ นี่เราก๊อปตั้งแต่ตัว A นี่ไปเลยนะครับ แล้ว copy ไปครับ แล้วก็ไปวางใน Termux นะครับ ถ้าวาง password จะไม่เห็น password อย่างนี้ก็กด enter ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่า ถ้าเด้งมาหน้าเบราว์เซอร์อย่างนี้ให้เราปิดไปได้เลยครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าขึ้น login อย่างนี้แปลว่าถูกต้องครับ แล้วก็ รอ captcha แก้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าถูกต้องแล้วนะครับ ถ้า ใครไม่ถูกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เข้าไป ดูคุกกี้ให้ดีนะครับ แล้วก็ get ไอ ดี นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้ปล่อยรันได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องไปปิดนะครับ ให้ครบสองหมื่นแล้วเราก็ถอนได้เลยนะครับ ง่ายมากครับบอทตัวนี้ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ